ในเมืองใหญ่มีอาคารสูงระฟ้าที่ทันสมัย มีผู้พักอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมากมาย วันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งเดินทางมายังอาคารนี้เพื่อหาที่พัก เธอชื่อว่า มีนา มีนาเป็นคนทันสมัย และมีความมุ่งมั่นในชีวิต เมื่อเธอเลือกห้องพักในอาคารนี้ ก็พบว่ามีหลายคนที่เข้ามาออกจากลิฟต์ แต่เมื่อเธอทำการตรวจสอบรายชื่อผู้พักอาศัย กลับไม่มีชื่อของเธออยู่ในนั้น วันแรกที่มีนาเข้าไปในลิฟต์ มันควรจะเป็นการขึ้นบ้านปกติ แต่เมื่อประตูลิฟต์ปิดลง มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ เธอนั้นสวมชุดขาวยาว เหมือนผู้ที่มาจากยุคก่อน มีนาเหลือบมองไปยังผู้หญิงนั้น แล้วรู้สึกแปลกๆ ปกติแล้ว มีนาไม่ใช่คนขี้กลัว แต่ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อหญิงสาวในชุดขาวมองไปที่เธอ เธอคือใคร มีนาถาม แต่ผู้หญิงในชุดขาวไม่ได้ออก เสียงลิฟต์ดังกรุงกริง เมื่อถึงชั้นที่มีนาจะลง หญิงสาวในชุดขาวก็เริ่มยิ้ม แต่ยิ้มของเธอช่างออกจะน่าขนลุก ผ่านไปหลายวัน มีนาขึ้นลิฟต์อีกครั้ง และพบกับผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอเริ่มเตือนใจว่าผู้หญิงในชุดขาวคือใคร แต่ในทุกครั้งที่มีนาเปิดดูรายชื่อผู้พักอาศัย ก็ไม่พบชื่อของผู้หญิงนั้นเลย ชื่อของมีนาก็ยังคงไร้ความหมายในรายชื่อนั้น คืนหนึ่ง ขณะที่มีนานอนอยู่ในห้อง เธอได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคย เสียงของหญิงสาวในชุดขาว เรียกให้เธอลุกขึ้นมา เมื่อมีนาลงไปที่ลิฟต์ก็เห็นผู้หญิงนั้นยืนอยู่ พร้อมกับรอยยิ้มอันน่าหวาดหวั่น มาที่นี่เถอะเธอกระซิบ เมื่อลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ขึ้นไป มีนาเริ่มรู้สึกแน่นหน้าอก และไม่สามารถหายใจได้ แต่สายตาของเธอก็ไม่อาจละสายจากผู้หญิงในชุดขาวได้ ในที่สุดลิฟต์ก็หยุดและประตูเปิดออกมา เธอพบว่าอยู่ในชั้นที่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความมืดล้อมรอบ ยินดีต้อนรับมาที่บ้านของฉัน ผู้หญิงในชุดขาวพูด พร้อมกับยิ้มให้มีนาอย่างน่าสยดสยอง เธอรู้แล้วว่า ในสถานที่นี้มีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีทางที่จะหนีไปได้อีกต่อไป โอ